สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดสาเหตุสามพระนักเทศน์ชื่อดังโบกมือลาสิกขาจากวัดสร้อยทอง จากกรณีการลาสิกขาของสามพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดสร้อยทองอันได้แก่ อดีตพระมหาไพรวัลย์ วรวัณโณ ที่ได้ลาสิกขาเป็นท่านแรกก่อน ต่อมาทางอดีตพระมหาสมปอง ตาลปุตโต ก็ได้ลาสิกขาตามๆกันไป ซึ่งตอนนั้นมีหลายคนได้สอบถามถึงสาเหตุการลาสิกขาครั้งนี้ แต่อดีตพระมหาสมปองเผยเพียงว่าถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ไม่ใช่สึกเพราะกดดัน ล่าสุดอีกหนึ่งพระนักเทศน์คู่หูอดีตพระมหาไพรวัลย์ อย่างดร.สมพงษ์ รัตนวังโส แห่งวัดสร้อยทอง ก็ได้ฤกษ์ลาสิกขา 1 ทุ่มของวันที่ 10 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมา ภายในวัดวันลาสิกขามีไพรวัลย์มาร่วมด้วย ทั้งนี้มีรายงานว่าก่อนหน้านี้อดีตพระทั้งสามรูปถูกคำสั่งจากพระชั้นผู้ใหญ่ให้ย้ายออกจากวัดสร้อยทอง โดยสองคนแรกไม่ยอมและขอลาสิกขา ส่วนพระมหาสมพงษ์ใช้เวลาตัดสินใจและขอลาสิกขาในที่สุด ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ